สามคนเลยได้ไหมอ่ะ
ไม่เอา ตรงใกล้ๆ
เอ้ย
ก็อันนี้ Trinity นะ Hater Got Nothing
เดี๋ยวมึงจะแล้วเสียงอ่ะเสียงเพลง
Start Record ปุ้ง เออจ้า เอาตามนั้นละจ้า จ้าอ่านแล้วนะจ้า มา คือเนี่ย ก็จะมีแจ็คกี้ ปอร์เช่ เจมส์แล้วก็เติร์ด
แจ็คกี้นี่
มาใหม่ เหมือน คืออันเนี้ยมันเป็น Nine by Nine ก่อนเว้ย
อ่า
เสร็จแล้วพอ
นาย จากนายไปนายเนี่ย
ใช่ พอมันจบโปรเจกต์ Nine by Nine อ่ะ ก็ทุกคนก็แยกย้าย แต่ว่าเหลือสี่คนนี้ที่กลับมาตั้งวงใหม่ ก็เป็นวงนี้ใช่ปะแจ็คกี้อ่ะเข้ามาตอนนั่นแหละ Nine by Nine
แจ็คกี้คนที่เป็นหน้ากากอะไรนั่นปะ
เพื่อนไม่ได้ดู ใช่ หน้ากากนั่นแหละ
อ่าโอเค
แล้วก็ปอร์เช่กับ
ปอเช่รู้จักอ่ะลิซ่ากูรู้จัก
ปอร์เช่กับเติร์ดอะอยู่กับมิกาเซ่
แต่กูเคยเห็นในกันเต้นะ
ใช่ แล้วก็เจมส์นั่นแหละ ฮอร์โมน
เจมี่เจมส์ก็คนดัง
เออ ใช่ นี่
อันนี้คือวงใหม่ใช่ไหมหรือว่าเป็นแบบ unit จาก Nine by Nine
วงใหม่เลย อันนั้นแบบหมดสัญญาแหละ
อืม ไม่เคยฟัง ชื่อวงอะไรวะ
Trinity เหรอ
Trinity
เออทำไมถึงเป็น Trinity อ่ะ
ที่กูเคยได้ยินนะเขาบอกว่ามันเป็นแบบคอนเซ็ปต์พีระมิด
อ๋อ
แต่กูไม่รู้พีระมิดยังไงนะ
ก็ยังงงอยู่
ก็เคยดูเขาสัมภาษณ์เชฟเชียม
ก็ยังงงอยู่ทำไมเป็น Trinity มีสี่ ปุ๊บจ้า ไปจ้า
เก็บไปแล้วนะ Let's get it ไม่มีเสียง
โอเค one two three
คนนบอก
อืม
เฮ้ยรอนะ
เฮ้ย
คนนี้ดูดี
ดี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 
เยส ปอเช่ดี
ดีดี
แต่ว่าทำชุดเหมือนกับแบบ GD นึกออกปะ
ใช่
นึกแบบ GD ท็อปอะไรพวกเนี้ยแบบเสื้อเฟอร์ใหญ่ๆ
เออ
YG อ่ะ
แต่รู้สึกว่าชุดสวยอ่ะ
แรปดีอ่ะ
ชอบอ่ะ ชอบเสียงน้องคนนี้ด้วย
คนตะกี้น่าจะแจ็คกี้ ไม่รู้ว่าแต่แบบดนตรีเท่านี้มันควรจะเป็นท่าเต้นที่แบบ impact กว่านี้เนาะใช่ไหมมัน
เออ ถ้าเต้นเบาไปหน่อย
ท่าเต้นมันแบบ impact ได้เยอะกว่านี้ จิมมี่เจมส์เขาแบบเล่นหูเล่นตาเก่งอยู่แล้วอะ นักแสดงอะใช่นักแสดงอะ ส้นสูงโคตร fierce โอ้โห ดูดิ
เก่งอ่ะ
ไม่ความ confident แบบ มันต้องอย่างนี้แหละมันต้องอย่างนี้เหรอวะ
จริงๆเขาทำ MV สวยนะ
อืม
ให้ความรู้สึกดี ไม่ชอบชุดน้องชุดนี้จัง โทษโทษโทษ
แต่ว่าซีนนี้ไม่เฉยๆอะ
อืม
สมมุติถ้าจะซีนเป็นความนี้มันไม่ควรให้ศิลปินมาถือมือเลยป่ะ
ใช่ ใช่
บอกว่า
ชุดน้องก็ไม่เหมาะกับการถือควันด้วย คน อืม มันดูงงๆอ่ะเนี่ย แต่ทุกคนดูหล่อมากเลยนะเนี่ย
เย็ด
เย้ ดี
Haters got nothing ดีนะ
ดี ดี
กูชอบนะ
สลัดที่กินก็ดี
เราชอบดนตรีนะชอบชุด
อืมใช่ชอบชุดชอบดนตรี
ชอบ ชอบแรปด้วยแล้วว่าแรปดีทั้งสองคนแต่ว่าไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว
อืม
เออก็ไม่มีความรู้เท่าไหร่แต่ชอบ
ใช่แล้วก็ จริงๆอ่ะ
น้องคนนี้คือใครอ่ะ
แจ็คกี้ป่ะ
แจ็คกี้
นี่หล่ออ่ะ
เออคนนี้ดูดีเนาะ
เออ
รู้สึก
ดูหน้าแบบหวานๆละมุนละมุนนะ
รู้สึกว่าจริงๆอ่ะในความคิดอ่ะรู้สึกว่าเจมมี่เจมน่าจะเด่นแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอมาดูอ่ะคนที่เด่นจริงๆคือแจ็คกี้กับปอ
เออ
ปอ
ก็
เช่
เช่
ใช่
เออน้องสองคนดูเด่นที่สุดดูแบบว่าดูแบบโดดออกมา
เออจริง outstanding
ใช่ดูโดดออกมา
เขามีฉายานะเว้ยแจ็คกี้อะ
เขา ว่า
นักตกปลา
คืออะไร
เพราะว่า คนโดนตกเยอะไง
อ่าเออได้นะ
อ๋อ
นี่ก็หนึ่งในนั้น
หน้านางแบบละมุนละมุนนะดูดิหล่อนะ
เออเออดีดีอืม
แต่
โอเคโอเค
เออเออแต่รวมๆแล้วดีนะคน
อ่ะ
คนนี้
นี้ชื่อน้องชื่อเติร์ดใช่ปะ
เติร์ดเติร์ด
คนนี้เคยเห็นในกามิกาเซ่แต่ว่าก็คือจำไม่ได้ว่าแบบน้องเขามีผลงานอะไรบ้าง
ใช่
อืมไม่รู้จักเหมือนกัน
เขามีเพลงอยู่
เออ
อืมไว้เดี๋ยวค่อย insert เพลงขึ้นมา ตรงนี้ตรงนี้
คนนี้
<laughs> อืม
ปอเช่หล่อปอเช่หล่อแบบ bad bad อะ
เออ
ว่าไหมมันหล่อแบบเท่ๆอะมีความแบบ
ใช่น้องมีความเท่
ใช่ไหมมีความเท่
จริงๆน้องเป็นเด็กใหม่แต่ว่าน้องดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ไหมดูมี
คือทำดีอ่ะดูดีอ่ะเออดีอ่ะ
ประสบการณ์อะเออ ดูแบบซ้อมมาเยอะอะดี
เออ
ดีเนาะ
ดี
แล้วคือก็เล่นหูเล่นตาด้วยนะแบบตอนท้ายที่แบบ
เออ
ยักยักปากยักคิ้วขึ้นมา แปะจังพ่อ
ไอ้นี่เว้ยน้องแบบเหมือนเขาบอกว่าเต้นเก่งมาก
ใช
อืม่ดูรู้เลย
เราว่าสงสัยจะเป็นเด็กครูก้อยเหมือนกับลิซ่าแน่เลยเพราะเขารู้จักกันอะ
เออน่าจะใช่
อืม
ใช่ไหม
เป็นไปได้
แล้วเจมี่เจมอ่ะ
พอนางออกมาก็รู้เลยนะว่าแบบว่าอารมณ์ได้อะอารมณ์ที่ร่วมกับเพลงอะ
ใช่ ใช่ อืม
เพราะว่าเขาเป็นนักแสดงอะมั้งนึกออกปะ
อืมอืม
อืม
เหมือนความรู้สึกเราอะเจมมี่เจมอะ feeling เหมือน เจนนี่อะเจนนี่แบล็คพิงที่รู้ตัวว่าควรจะต้องวางสีหน้าวางท่าทางยังไงให้แบบว่าออกมาแล้วคนจำ
อืม
แต่เจนนี่เด่นมากเลยนะ
อืมแต่เจนนี่เด่นทุกตัวทุกตอนไม่ต้องออกมาก็เด่น ได้ยินแค่เสียงยังเด่นเลย
รปภปปปป
นั่นแหละฮะ ดีดี
แต่ทำไมต้องทำให้ต้องให้เจมทำผมสีขาวด้วยวะไม่เข้าใจ
แต่นั่น อืม
อืม
แต่ไม่ชอบชุด เออแจ็คกี้ชุดนี้
อ่ะพูดเรื่องชุดเราว่าชุดน้องปอเช่ที่ใส่ fur อะนึกถึงภาพแรกก็คือ GD
อืม
ที่ไปออกงานแบบนึกออกปะ
อืม
อืม
จะใส่เป็น fur อย่างเงี้ยเราว่าใช่แล้วก็ชุดทำแบบ
อืม แต่ costume ดีนะเนี่ย
ชุดดี
อืมเยอะเนี่ยติดชุดเมื่อกี้ชุดเดียวเลยชุดสีเขียวที่เป็นริ้วๆนะไม่ชอบชุดนั้น
เนี่ยชุดนี้ของน้องเติร์ดใช่ปะ
แล้วซึ่งชุดอื่นน้องอ่ะโอเคหมดไงพอมาอยู่ในชุดนั้นแล้วก็ทุกคนดูอ่ะ ก็คือชุดน้องไม่สวย
แต่เราว่านะต่อไปปอเช่อะตอนหล่อกว่านี้มากๆเลย
อืม
ใช่ไหมดูแบบนี่คือแบบยังไม่แบบเต็มที่อ่ะเดี๋ยว
ใช่ เออ เป็นตัวอ่อนอยู่
เอออาจจะยังไม่หนุ่มเท่าไหร่อ่ะนะเดี๋ยวต่อไปต้องแบบแซ่บเวอร์แน่คนเนี้ยเราฟันธง
เป็น ยังไม่โตเต็มวัย อืม
จบไหมจบไหมจบยัง
จบละ
จบละ
จบดิ
จบบ๊ายบาย
ปิดดิ
ยังไม่พูดถึงเพลงเลย เพลงได้ฟังไหม
ได้ฟังแต่ว่าพูดตรงนะ
ไม่รู้เรื่อง
ฟังไม่รู้
ขอโทษฟังเพลงไม่รู้เรื่อง
แต่คือก็คือว่าแบบเออเหมือนกับว่าเนี่ยเรากูจะทำต่อไปนี่แหละให้มึงเห็นอะไรประมาณเนี้ยเพลงอ่ะไม่รู้อ่ะแต่ดนตรีดีนะ
อืม
ดนตรีสนุกแล้วก็ช่วงที่เป็นแบบ ช่วงดนตรีที่แบบเป็นดนตรีอะไรอะ ที่มันมีท่าเต้นอะที่เปิดได้ดนตรีเปล่าๆอะ
อ่า อืม อืม
ถ้าเต้นมันควรจะแบบใช่ไหม
ถ้าเต้นเบาไปหน่อยนึงอืม
มันควรจะแบบว่าอะไรที่มันแบบพร้อมๆกันแล้วมัน impact เราว่านะ
อืมอืม
มันจะได้แบบมีช่วงแบบโซโล่ให้สาวๆได้กรี๊ดแบบอ้าวเนี่ย
อืม
มึงเข้าใจ feel ปะ
ตอนนี้ช่วงนั้นมันน้อย
เออช่วงนั้นมันยังไม่แบบไม่แข็งแรงเท่าไหร่อ่ะ
ถ้ามันไม่แบบเออถ้ามันแข็งแรงเขาก็จะแบบวีดไว้กันมากขึ้น
อืมถ้าไม่แข็งแรง
อืม
ใช่ไม่แข็งแรง
ไร เนะ โอเค
โอเคสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
บายบาย
บ๊ายบาย
บายบายโคตรอร่อยมากบายบาย